เฮ้ย ตัวหัวไม่ใช่เล็กๆเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย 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 ยาวอาลาด ยาวอาลาด อะไรกันเนี่ย ไหน มา หอมมาสิ มาเลย จัดมา จัดมา ลงมา
สวัสดี FC ตอนประมาณ 6 โมงนะฮะ โอ้ ท่านผู้ชม ผมมีช็อตเด็ดมาวันเนี้ย <laughs> เมื่อคืนนี้ผมเอาเหยื่ออ่อยช่างสายล่านะผมเนี่ย เอามาอ่อยไว้กองน้อยๆหนึ่งผมเนี่ย ดูนะท่านผู้ชม นี่ฮะ นี่ เป็นยังไงท่านผู้ชมนี่ โอ้ย ดูดิ เหยื่ออ่อย เกลี้ยงท่านผู้ชมเนี่ย เม็ดข้าวไม่มีเหลือเลยเนี่ย โอ้ ปอกกินหมดเลยอ่ะ เหลือแต่เปลือก เอาเข้าท่าดิครับ อย่างเงี้ย จัดไปเลยเนี่ย ผมว่าตรงเนี้ยมันน่า มันเดินนี่เลยเนี่ย ผมว่านะ ช่องนี้เลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยฮะ หมายจะเป็นหมายทุ่งนาผมเนี่ย นาน้ำแห้งนะฮะ นี่ฮะ นี่นาเกี่ยวไปแล้ว ใช้เหยื่ออ่อยผมบอกเลยแจ่มแน่นอนนะผม เอา เดี๋ยวเราจัดตรงเนี้ยนะ เดี๋ยวคืนนี้เราเอากับเหล็กวางตรงนี้เลย นี่เลย จะวางอีท่าไหนเนาะ มันถึงจะมองเห็นเนี่ย แล้วหนูมันจะไปเข้าหลังกับวางหันไปนู่นนะท่านผู้ชมเนาะ ลองดูเนาะ เดี๋ยวลองดูด้วยกันว่ามันจะเข้าแล้วมันจะโดนไม่โดนยังไงนะผม เอาจัดไป เตรียมตัว หลังจากที่ว่า เทเหยื่ออ่อยช่างสายล่าเรียบร้อยผม ทีนี้ตามด้วยน้ำหอมนะฮะ เนี่ยฉีดสองทีพอนะผม เสียวผมเสียวมันลั่นนะ เบาจัดนะผมหนึ่งอะ หนึ่งสอง พอ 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 เปลือง เปลือง แค่เหยื่ออ่อยก็หอมพอแล้วฮะ เอาไปนี่เลย ดูเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ ไป
เอาไป ก็เดี๋ยวเราไปลองดูด้วยกันสำหรับเหยื่ออ่อยนะผมเนี่ย <laughs> เราจะมาจัดกันตรงนี้เลยนะผม ไปดูกัน ผมว่ามันมาแล้วท่านผู้ชม <laughs> ลองดูดิ มันจะเป็นยังไงเนี่ย ไอตัวเนี้ย แต่ผมว่าไม่น่าจะธรรมดาหรอกนะ ไหนดูดิ มันหอมนะสิ มันทนไม่ไหวใช่ไหมมา หอมไม่ไหวแล้วก็ลงมาเลย จะไปอยู่ทำไม นั่นแหละ นั่นแหละ มา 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 ลงมาโชว์ตัวหน่อย เฮ้ย เฮ้ย ตัวหัวไม่ใช่เล็กๆเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย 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 ยาวอาลาด ยาวอาลาด อะไรกันเนี่ย ไหน มา หอมมาสิ มาเลย จัดมา จัดมา ลงมา ยังไง ตัวขนาดไหน ไอ้ยะ <laughs> โอ้โห กระโปงเบ้อเร่อเลย โอ้โห ตัวนี้หนูท้องขาวครับ หนูท้องขาวใหญ่ โอ้โห โอ้ หนูเนื้อดีครับ หนูเนื้อดีใช้ได้นะเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะเนี่ย หนูตัวชนิดเนี่ย โอ้ เนื้อใช้ได้เลยนะท่านผู้ชม มา เราลองดู มันจะเข้าตอนไหน เอายังไง มันหอมนะฮะเนี่ย เอาไหม เอาไหม เอา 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 เอาไง เอาไง เฮ้ย ดม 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 กัดสิ กัดสิ เอา เข้ามา เข้ามา อันแหละ เอ้ย ก้าวเข้า โอ้โห มันร้ายกาจจริงๆ เอาไปกินอันหนึ่งเลยนะผมเนี่ย แหม เดี๋ยว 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 เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน มา มาเลยมาเลยเข้ามา เข้ามากดโชว์หน่อย ไหนโอ้โหตัวใหญ่จริงๆท่านผู้ชมเอ้ยสุดยอด เฮ้ย ไหนมา มาเลยมาเลยนั่นแหละนั่นแหละเบาๆนะเบาๆนะกับสายล่านะเฮ้ยทำไมเบานี่เบาโอ้ยนั่นไงผมบอกแล้วปะโท ไม่เหลือเลยทีนี้
ดูด้วยกันโอ้โหตัวขนาดไหนผมฮะวันนี้หนูท้องขาวด้วยผมไปดู สุดยอดผมเนี่ย <laughs> หายเลยเอ้ย นู่น <laughs> นู่นลึกเลยโอ้ยเดี๋ยวมุดก่อนมุดก่อนเดี๋ยวไม่ต้องมุดนี่ผมผูกเชือกไว้อยู่นี่เอามา โอ้โหหนูอะไรเนี่ยหนูขาวโอ้ยกระโปรงมาเลยเอาโอ้โห นี่ครับ เต็มเต็มอ้าวโอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ยท่านผู้ชม หนูท้องขาวส่วนมากแล้วตัวไม่ค่อยโตแล้วเนี่ยโอ้โหตัวนี้เบ้อเร่อเลย จัดไปสิครับนี่ฮะอ้าวเล่นกันเหยื่ออ่อยช่างสายล่าผมเนี่ยโอ้โหเต็มเต็มครับผมเอาไปก็ยังไงก็ถ้าใครสนใจน้ำหอมนะผมนะแล้วก็เหยื่ออ่อยช่างสายล่านี่ก็ติดต่อมาทางแชทเพจช่างสายล่าได้เลยนะครับผมก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม